มือไปลูกใส่น้อยเดิมไหน พูดน่ะเอาไปถ่ายกันข้างบนวิวสวยๆดูตรงนู้นน่ะ หมอกอ่ะ คนห้องเสียงเหรอที่เนี่ยที่พักอ่ะ
หากง
อะไรนะพิทยาอ๋อเอ้ยพิทยา
ฮะ คนห้องอย่างเหรอที่พักอย่างเหรอพิษอย่างเหรอ
บอกว่ามันอยู่ในถุงขนม
พูดได้ขึ้นไปถ่ายบนนู่นเนาะ
นี่เหรอ
วิวน่ะงามๆเลยที่ข้างหลังอ่ะอู้งามเต้ๆเลยข้างหลัง วิวสวยมากเลยข้างหลังอ่ะ
อะไรนี่ก็
แม่ฮ่องสอน ข้างหลังสวย สวยมากเลยข้างหลัง
อยู่ในบริเวณนี้
มะละกอต้นสูงมาก มันจะกลับกันแล้วจ้ะ ไปขึ้นรถ
บูไม่อาบน้ำเหรอ
อาบแล้ว อาบจริงๆเนาะ
ไม่ได้โกหกเปิดเพลงอาบน้ำแบบเมื่อกี้ไปนั่งเงียบอะรู้แล้ว
คืนก็ไม่อาบ
วะ ไม่เอาอยู่ไก่ไม่อยู่ ร้องเพลง
เนี่ยอยากขึ้นไปถ่ายสะพาน
เนี่ยมีละอ่อนนะมันได้ขึ้นไปอะ
เออ
หมอกเยอะมากเลย ไอ้เต็มตังได้ขึ้นไปแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
เออ
เต็มตัง
ถ้าถ่ายแล้วถ่ายจัดงามหน่อย
เนี่ยนี่งาม ที่เป็นห้องอย่างสถานที่ร้องอย่างเหรอที่พักอย่างเหรอ
เออแม่ฮ่องสอนไปเข้าสะพาน
แม่ฮ่องสอน เนี่ย
สะพานข้าวเก้าเพื่อสุขภาพ
ที่พักกันนะ
เออเพื่อสุข
นะใช่ไหม
อาดัง
ที่พักใช่ไหม เนี่ยใครจะมาพักก็พักได้นะคะเนี่ยสวยมากเลยวิวก็ดี โฆษณาให้เลย
เอาอันนี้
อาหารก็มีค่ะนี่อาหารก็มีให้พร้อมเลยค่ะข้าวต้ม
ไข่มีเปล่า เออไม่ไข่ ไก่ฮะ
มีข้าวต้มให้พร้อมเลย
เออ
คือไม่มีคนเลยคนมีน้อยมากไม่มีคนเลย เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เป็นที่พัก
จัดไปด้วย อันละเหรอ จัดอย่างเนี้ย 4,900
นี่
ที่ใส่รถฟังในรถ เสียงตุ้มดีอะ ยี่ห้ออะไรนะ
4,900 น้องเจ้า
ของอเมริกานะ ของอเมริกานะ เออเมียน ฮาร์แมนฮาร์แมนฮาร์ดอน
อุ้ยหมอกขนาดสายขนาดนี้หมอกยังเยอะเลย
ฮาร์ดอน
อ๋อเราจะเดินทางกันต่อแล้วค่ะ ขึ้นรถค่ะ ขึ้นรถ
ไม่ใช่ของไทยนะมั้งมันไม่มี
ฝรั่งมาจาก
มันมีปุ่มกดด้วยเหรอ
ต่างประเทศนู่นแต่ไม่ใช่ของจีนของยุโรปของอะไรนี่
มีเสียงเพลงเอ้ย อ้าว ขึ้นรถค่ะ ขึ้นรถ ขึ้นรถ
Yes ตัวไหนว่า ไม่ใช่ได้เลยเหรอ ปั๊บ
ก็เสียงดีนะ
แต่แฟก จ้าเราตั้งหมื่น เราตั้งหมื่นแล้วอุ้ยหนักเลยอ่ะ
เราจะเดินทางต่อไปไหนกันนะ
เรากำลังทางต่อ
เจนไปไหนต่อนะ
นี่เราจะไปเที่ยวสามที่ครับผม ไปบ้านรักไทย แล้วก็ไปบ้าน กะเหรี่ยงคอยาว แล้วก็ไปถ้ำปลาครับผม
เหลือสถานที่ใช่ไหม
สามที่
เฮ้ยเกสันเหรอมาเกสัน โอ้โหลูกน้องมันเยอะมากลูกน้องมันเยอะ
อันอย่าง
ไม่ใช่ลูกน้องมา
อีก8 นาที
แล้วตอนเมื่อกี้มันยิงลูกน้องอ่ะลูกน้องเจอเมื่อกี้เห็นมันยิงหัวลูกน้องมันอ่ะแล้วมันหัวขาดเลยเหรอ เลยมาก่อน รู้จักไหม หัวขาด เป็นหลักได้ไหม อ้า
ไปเดินทาง
ตัวนี้นะ แล้วตัวที่หนีบผม นี่เดี๋ยวผมเอาพันคนได้เลยเหรอวะ ไอ้ติ๊ง
โอ้หมอมากเลย
ต้องเลย
นี่บ้านที่พัก
ตาหมด
บ้านโบราณ
เอาหมูหลาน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  เอาหลาน บอกเดินหน่อยดิแรง ร่วมดู เฮ้ยหลักอ่ะพวกมึงโอ้โหอะไรเนี่ย มาตั้ง
เด็กๆมาเที่ยวกันสนุกไหมวันเนี้ย
ฮัลโหลครับ ครับ จะลงค้างอีกแล้ว
เดี๋ยวก็หลงทางอีกใช่ไหม แล้วหลงทางกันเหรอ เออ
จะ
หลงทางตรงไหนอ่ะ
นี่ไง
นั่งไกลมากไกลจนอ้วกใครอ้วกบ้างอ่ะ ใครอ้วกบ้างพี่เต็มพี่ตังอ้วกว่า
เมื่อกี้หนูกินส้มมีลูก
เหรอ
สองอันอ่ะ
เหรอส้มปูไม่เอาเข้ามาแล้วไงส้มมาปูหมดหรือเปล่า
ส้ม
กินกันหมดแล้วมั้ง
ลูชิน
นี่ในตะกร้าเนี่ย
ตังเดียวล่อสองลูกลวกอีก
เฮ้ย โอ้ระเบิดแล้ว
เอามา เอาจากในตะกร้านี่บ่ เหรอ
เดี๋ยวปู เอามาไปกิน ในฮีต
ครับ
ไปเราไปกันได้หรือยัง
ไปตีนกัน
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าที่ไหนคะที่เจนบอกแก
ร่วม
บ้านรักไทย
บ้านรักไทย คลิปต่อไปคือบ้านรักไทย
มาลักไข่ขี้ นี่คือว่ารักไทยเหรอ
นี่ คลิปต่อไป คลิปต่อไปที่ไหนนะพี่ตัง
ร่วม มันโบราณ
คลิปต่อไป บ้านรักไทยครับ
มันรักไทยครับ
ครับเจอกันคลิปใหม่นะครับ
แล้วคลิปใหม่นะครับ
มองกล้องเลยครับ บอกดิ
แล้วคลิปใหม่นะครับ
เจอกัน ที่บ้านรักไทย
ให้รักไทย โบสวย เดินเจน มืดเลยหนู
โอเคครับเจอกันคลิปใหม่ค่ะเดี๋ยวไปเที่ยวบ้านรักไทยเดี๋ยวถ่ายบ้านรักไทยให้ดูอีกนะคะ
ลูก ปลาลูกไทย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะช่องสแตมป์สตางค์หลานย่าค่ะ
ปลาลูกไทย ปลาลูกไทย
สวัสดีครับยังลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ